อ่าคอยติดตามให้กำลังใจกันครับเอกไดวิ่งมายิงนะครับวันนี้จับเป็นนะครับวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ มากับความมืดอีกแล้วนะครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับ มาดำกุ้งครับ มากับพี่พัด พี่พัดพามาเล่นน้ำ มืดหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ไฟถนนนี่แหละ เพราะว่า มีน้าๆเขามานั่ง ดื่มด่ำบรรยากาศ
สวัสดีครับ
อ่านพรครับ ดำดิ่งสิบสามเมตรครับ วันนี้
โอ้ยใครจะไปลงสุด ไม่สุดก็ไม่บอกแล้ว
โอเค วันนี้เดี๋ยวดำกุ้งกัน วันนี้ไม่ไม่ยิงนะ วันนี้ไม่ยิง จับจับเป็นนะครับ วันนี้จับเป็น
มันจะ มันจะเกินไปละครับปุ่น
เป็นยังไงบ่ได้เอาปืนมา
อ้าวเอากะ
เออ มุดตัวเอง ไปส่องถ่ายคลิปไอ้บัตรพอ ไอ้จะยิงกันยิงอันนี้ถ่ายคลิปอย่างเดียว
ตายละ
อ่าคอยติดตามให้กำลังใจกันครับเอกไดวิ่งมายิงนะครับวันนี้จับเป็นนะครับวันนี้ วันนี้วันเกิด น้องช้างนะครับ วันนี้มาดำกุ้งด้วย เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ แล้วก็น้องช้างสั่งหน้ากากมาให้มานึง แต่ผมไม่ได้คิดตังค์หรอก เอาหน้ากากเป็นของขวัญวันเกิดแล้วก็จุดเค้กให้น้องมัน คอยดูมันนะเซอร์ไพรส์มัน แก้ว นี่ Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะ
หนูกิน
ขอให้น้องขวัญเอ้ยน้องฉาง
หนูกิน
สุขภาพแข็งแรงจริงๆใดก็ให้สมความปรารถนา เอ้ามีของขวัญมาให้ด้วย
ขอบคุณครับ
ไฟดับเป็นหนึ่งแล้ว
หล่อๆหวาน
อธิษฐานก่อนโอ้
ขอบคุณ
ครับ
แล้วพี่
เซอร์ไพรส์น้องมัน
อ่านะครับ
ฮะ ไม่ไหวว่าเดี๋ยวจุกว่ะ
มืดหน่อยมืดหน่อย
เก้า
ผมจะไม่ยิงกุ้งนะครับวันนี้ผมจะเอาไอ้นี้ตักเอานะครับ ครอบเอาคอยติดตามรับชมนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาปืนมานะครับ ก็จะมีแต่ที่ตัก กุ้งนี่แล้วก็ ที่ใส่กุ้งนะครับคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันครับ ครอบเอาอย่างเดียวจับเป็นครับวันนี้จับเป็นจะเอากล้องติดไฟฉายนะ ไม่รู้ว่ามุมกล้องมันจะดีขนาดไหนผมว่าเพราะว่าไม่เคย เอาติดไฟฉายสักทีปกติถ้าเอาติดไฟฉายแล้วแสงมันขาวๆ ก็คอยติดตามรับชมแล้วกันครับ มุมกล้องมันอาจจะแปลกๆขาวๆหน่อย ก็อย่าว่ากันเด้อ มาแล้วครับตัวแรกครับ ดำลงไป จับเป็นนะครับไม่ได้จับ นั่นนะฮะผมไม่ได้เปิดกล้องลองเคลียร์หูดำลงไปเคลียร์หูดู ดำลงไปน้ำประมาณห้าเมตร เริ่มเคลียร์หูได้ลองดำอึดแรกเจอแล้วพี่น้อง หมานๆครับมือนี้เอา คอยรับชมไปเรื่อยๆครับ ให้กำลังใจกันนะครับ โอ้ สวยงาม หางสองเนี่ย เออ สวยงามครับกุ้งจัดพัด โดยบักเอฟ เอาเปรียบกุ้งเกินอย่างนั้นน่ะนี่นี่นี่เขาทำอย่างนี้ ขั้นแรกก็อย่าเพิ่งไปดิ่งลึกๆนะครับเดี๋ยวหูแตกนะครับ ดำเอาแค่สักเมตรสองเมตรไล่ลงไปเรื่อยๆค่อยๆปรับระดับแรงดันหูของเราไปเรื่อยๆ พอร่างกายเราปรับสภาพได้แล้ว ค่อยลงลึกนะครับ โอ้ บอกให้อาจารย์พัดยิงไม่ยิงกุ้งมันอยู่ขอนไม้มันตัดไม่ได้
โอ้ยตายแล้ว
โอ้พลาดเลยพี่น้องฮะพี่น้องท่านท่านเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ พี่น้องหัวเราะเลย ดักกุ้ง เออมันก็อยู่บนขอนไม้เนาะ
โอ้ย
ถ้ามันอยู่ดินเนี่ยบนพลาด โอ้โหเสือช้างช็อตเด็ดครับได้สองตัวครับ ยิงยังไงได้สองตัววะ
ดอทโคดอทโค
นอนคู่ยิงชึกแล้วก็ขึ้นยิงอีกทีนึงอ่ะ
หาเรียบยิงครับ
โอ้โห แจ๋วครับกุ้งอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเด้อผู้ใดมายิงกันมาโลด ตัวสวยๆจัดไป เป็นยังไงล่ะนี่ไง ครอบกุ้งอ่ะ
เอาจนได้วะ
เห็นไหมล่ะ เอาง่ายๆไม่ได้ยากเลยพูดพี่พัดก็ได้หนุนกุ้งได้ทั้งไอ้บูด้วย
ลูกนี่เหมือนกัน
เออ
โอ้ยโอ้ยกุ้งมานอนรับ
กุ้งนิ่ม
สองแพ็คครับสองแพ็ค
เอ๊ะหอกจานพัดนะครับ
แพ็คกุ้งและแพ็คปลาด้วย
แล้วปลาบูด้วยไปดูผลงานน้องพรก่อนน้องพรจะบอกว่ายังไม่เจอกุ้งนะดูหนวดมันยาวโค้ยเลยเลย สุดยอด เอ๊กุ้ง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  จัดไป
ต่อ
ฮ่าอดได้ กุ้งเข้าถ้ำ ครอบไม่ได้เลยพี่น้อง กุ้งเข้าถ้ำ กุ้งก้ามกรามพี่น้องตัวใหญ่มาก ดูกรามยาวมากเลยตัวนี้ สวยงามแจ๋วพี่น้องแจ๋ว
รอดแห้วครับ
<laughs> มันอยู่ตื้นเหรอโอ้โหหมานไม่หมานดูเอาเหอะครับยิงทีสองตัวนู่น <laughs> จัดพาดเหนือคนจริงๆ อ่าเก็บไปเรื่อยๆครับ เกี่ยว เป็นไงล่ะครับ จับเป็นอ่ะ แก้วข้อปลาบูทีแรก ข้อปลาบูแล้วหันมาดูกุ้งอ๋อกุ้งอยู่นี่ จับมาเลย จับนะ กล้ามกล้ามผมขาดกล้ามกล้ามฮะ
กุ้งหลุดเรือแล้ว
ไอ้เหี้ยจริงอ่ะ หลุดเข้าไปในนี้แล้ว
เฮ้ยฉากยิงแล้วอาจารย์รอถ่ายได้เลย
เออ ได้ยินเสียงยิงแล้วครับ ตรงนี้มีตัวครับมีตัว
เดินขึ้นไง
คอยดูนะครับฉางขึ้นไปแล้วครับ ไหนโชว์กุ้งหน่อยนี่ไง มาใกล้ๆมาใกล้อยากหลอกครับมาใกล้ๆนี่เห็นไหมครับ เอาแจ๋วเดี๋ยวไปส่องไฟใส่เออ นี่เห็นไหมครับ อ้าวจัดไปตรงนี้มีตัวแล้วครับ นี่
ไปไหน
เจ๋ว ถ้ามันอยู่แบบ ลานแบบโล่งๆอ่ะเราครอบมันได้อยู่แต่ว่าถ้ามันอยู่บนกิ่งไม้หรือว่าอยู่บนขอนก้อนหินอะไรเงี้ย มันครอบแล้วมันดีดออกได้ กุ้งนะกุ้ง ยิงทีละสองครับทีละสองครับทีละสองครับ เจ๋วเลยครับ ไปจัดไปลุยๆมันๆ อีกแล้วแก้ว จาน มันยิงกุ้งในนี่นะ ผมทิ้งตะข่ายไว้นี่แหละ ครอบมันครอบไม่ได้มันเข้าถ้ำนี่ผมทิ้งตะข่ายลงไปเนี่ยอยู่หน้าอยู่หน้าตะข่ายผมนะตามตามสายเซฟผมไป ไหนวะ โอ้ยังใหญ่เลยกุ้งก้ามกราม มันจังหวะมันครอบไม่ได้มันถอยลงใน รูนั้นก่อนถ้ามีปืนยิงกันได้เรียบร้อย นี่จับเป็นนะครับจับเป็น เดี๋ยวให้พี่พัดลงมายิงแล้ว เดี๋ยวดำลงไปถ่ายพี่พัดยิงนะครับเดี๋ยวให้พี่พัดพร้อมก่อน เดี๋ยวลงไปตามสาย safe ตรงนี้เลย
ไหนนะสายเอ้า
นี่พี่นกจัดแล้วมั้ง
ยิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวคนละตัว
ไปไหนสายเทพไปไหน
สาย safe น่าจะอยู่ใต้พวกนี้
เป็นยังไง
บอกแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่ด้วย
หายหายหมดแล้วมั้งกุ้งกู
สวยงาม อะไร
ไม่ใช่ไอ้ขวดน้ำลอยออก โอ้ยตัวนี้ใจก่อนเนี่ย
อ่ะ เออตัวนี้แหละ
โอ้โห
กล้ามมัน กล้ามใหญ่ เดี๋ยวดูผลงานกันนะครับ มา ดู ของน้องช้างก่อน
อะไรย่อยอะไรย่อย
เอ๊นี่ของ ของน้องช้างนะครับ กุ้งครับ เอ ของผมนี่จับเป็นครับเดี๋ยวคอยดู ดูอนพรครับ เต็มกระชังครับ เอ๊ เจ้า นี่เอาหันมาทางนี้หันเอาเอออย่างนี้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  สุดยอดครับนพรครับนี่ ไออย่างของใครนี่ โอ้ ตั้งกระดาษดิ เนี่ย นี่ของจานพัดนะครับผลงานรวมๆประมาณนี้ นะ
มาแล้วนะครับผลงานของเรา
พอไหม
นะครับ กุ้งครับนี่
อันนี้ก็ แยกตรงนี้ด้วยลูก
นี่ผลงานของช้างครับ
เอามาเอามาฐานนี้
ฮะพอไหม มานั่ง
อันนี้ผลงานจานพัดครับ
พอไหม
เอาไปลงเลยงั้นได้ไหม
อันนี้อันนี้น่าจะประมาณสักสี่สี่โลห้าโล
เดี๋ยวก็เตะกัน ไปขึ้นรถเลย
ไปทิ้งไหนอันหนึ่งแล้วกูโดนด่าอยู่ไหน
อันนี้ใหม่ดิ ใหม่ดิ
จำไม่ได้เลย
ได้หมดแล้ว
นี่ผลงานของ
กลัวเปลี่ยนปืนเท่านั้นแหละกลัวปืนไปทิ้งไหนก็ไม่รู้
นพร ตัวมันก็ ไม่ใหญ่มากครับไซส์นี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่แมคโครนะครับ แล้วก็ไม่สดเท่ากับ ที่นี่นะครับ <laughs> แมคโครครับกุ้งกุ้งฟิตตั้งแต่วันไหนไม่รู้ แต่ที่นี่กุ้งสดสดครับ ไม่เชื่อถามจานพัดดูครับ สดไหมครับ
สดจริง
สดไม่สด <laughs> นี่นะครับ ย่างกุ้งครับ สุดยอดกุ้งสดๆมาแล้วก็มาย่างกัน โอเค สำหรับคลิปนี้มาดำยิงกุ้งที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็ประมาณนี้ครับหมานอยู่
ใช่เพิ่งขึ้นจ้ะ เฮ้ยตกใจ
ดำหูดับกันหน่อยนึง
เยอะ เยอะเลยวันนี้
แต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกแค่ประมาณแปดเมตรเก้าเมตร
พี่นพไม่มาเว้ย
ผมใส่เชือกประมาณสิบเมตรไม่สุด
มีด้วยเหรอ
ประมาณเชือกแค่สิบเมตรไม่สุดก็น้ำน้ำก็จะประมาณสักเก้าเมตร ได้อยู่แล้วพอลงลึก
อ๋อ
ของนพรนี่น่าจะ
สิบสอง
สิบสองใช่ไหม
ไม่รู้เหมือน
มันชัน
สุด
กัน
มัน
ไหมวันนี้
สิบสองเมตร
มันชัน มีบ้าง
มีบ้าง
เป็นบางที
สุดบ้าง
มันไหล
ประมาณนั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาอัดคลิปอยู่
อ่ะ แต่ตื้นๆไม่เจอนะครับแต่ว่ากุ้งก็เยอะเยอะหลายตัวอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์พี่น้องสวัสดีครับ